คนที่เดินจากคุณไปเวลานี้เขาคิดถึงคุณ แล้วเขาจะกลับมาไหม คนคนนี้ของคุณเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เวลานี้เขาคิดถึงคุณ จากการที่เขาเดินจากคุณไปนานแล้ว เวลานี้เขาอยากจะกลับมาไหม คนคนนี้เราล้วงใจเขาว่าเขาจะกลับมาหาคุณไหม คนที่เดินจากคุณไป คนที่มีประเด็นต่อกัน เขาอยากกลับมาไหม คนคนนี้เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม ห้าใบนะ คนคนนี้ของคุณ ได้เดินจากคุณไป เขาเดินจากคุณไปจริงๆ คนคนนี้หันหลังให้คุณไป โดยที่ไม่มีเยื่อใย คนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาเดินหันหลังให้คุณไป Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ตัวเอง คุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งตัวตนของคุณ คุณพร้อมที่จะมีความสุขกับตัวเอง คุณอยู่กับตัวเอง คุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> ชาวธาตุดินประสบ กันก่อน Nine of Pentacles คุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาวาสนาของคุณ อย่างไรก็ต้องได้เจอกัน อย่างไรก็ต้องวนมาหากันอย่างแน่นอน Wheel of Fortune The Tower ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกัน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความไม่เข้าใจกันอย่างมากมาย The Tower ทำให้คุณสองคนหันหลังให้กัน ทำให้คุณสองคนต่างคนต่างเดินออกจากกัน The Tower คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมาก Queen of Swords นี่คือตัวตนของคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่เก่ง ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้และได้คิดถึงคุณ เขาเดินจากคุณไปนะ คนคนนี้ที่ผ่านมา เวลานี้เขาคิดถึงคุณหนักมากนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ Ten of Wands เขาคิดถึงคุณมากมายเวลานี้ เขา อยู่กับตัวเองคนคนนี้ <coughs> เวลานี้ เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีกับคุณคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Four of Swords เขาคิดถึงคุณถึงความหลังที่ผ่านมา เขาทบทวนเรื่องราวต่างๆ นานา คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ณ เวลานี้เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากจะมาดูแลคุณ เขาอยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณคนคนนี้ <coughs> ชาวธา <coughs> ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาพร้อมที่จะมาดูแลคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำ Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องบนตัดสินต่อจากนี้ไปคุณสองคนจะมีโอกาสวาสนาได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอน นี่คือ Judgment ทุกสิ่งทุกอย่าง The High Priestess คุณเป็นผู้หญิงที่สวย คุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่า เขาคิดถึงคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง The High Priestess เขาจะมีการเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ เขาจะกลับมาหาคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้ เขาจะกลับมาให้ความชัดเจน เขาจะกลับ เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้